อกุศลกรรมหรือกรรมชั่วไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับ เพราะอกุศลกรรมหรือกรรมชั่วเป็นเหตุนำมาซึ่งผลที่เป็นทุกข์โดยส่วนเดียวเท่านั้น เหมือนอย่างเรื่องที่จะได้อัญเชิญมาเล่าประมวลสรุปในวันนี้นะครับ เรื่องที่จะได้อัญเชิญมาเล่าประมวลสรุปในวันนี้ก็คือเรื่องอหิเปรต ซึ่งเป็นข้อความที่มีปรากฏในพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายคาถาธรรมบท อหิในภาษาบาลีหมายถึงงูนะครับ เปรตหรือเปตะก็คือสัตว์ในอบายภูมิภูมิหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนความทรมานเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นเรื่องอหิเปรต จึงเป็นเรื่องที่กล่าวถึงเปรตตนหนึ่งครับ ซึ่งมีรูปร่างเหมือนกับงูเลย เหตุการณ์ที่มีปรากฏในครั้งนั้นจะเป็นอย่างไร จะทำให้ผู้ฟังผู้ศึกษาได้ข้อคิดเตือนใจอะไร ก็จะได้ฟังในการเล่าประมวลสรุปในวันนี้นะครับ เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเวรุวัน เขตพระนครราชคฤห์ ในช่วงเวลานั้นนะครับ ท่านพระมหาโมคคัลลานเถระ และท่านพระลักขณเถระ ได้พักอาศัยอยู่ที่เขาคิชกูฏ ท่านผู้ฟังผู้ศึกษาเมื่อได้ฟังการกล่าวถึงเรื่องของเปรตในครั้งก่อนๆ ก็คงจะทราบเป็นอย่างดีนะครับว่า ท่านพระมหาโมคคัลลานเถระนั้น ท่านเป็นพระอัครสาวกผู้เลิศในด้านมีฤทธิ์ ส่วนท่านพระลักขณเถระนั้น ท่านก็เป็นพระอรหันต์รูปหนึ่ง ในบรรดาพระอรหันต์ที่เคยเป็นชฎิลมาก่อน ในบรรดาชฎิล 1,000 คน ในวันหนึ่งนะครับ ท่านพระมหาโมคคัลลานเถระและท่านพระลักขณเถระ ได้ชวนกันไปบิณฑบาตที่พระนครราชคฤห์ ในระหว่างทางนะครับ ท่านพระมหาโมคคัลลานเถระ ท่านก็ได้เห็นเปรตตนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือได้เห็นอหิเปรต แล้วท่านพระมหาโมคคัลลานเถระท่านก็ได้กระทำการแย้มให้ปรากฏ ซึ่งต้องมีเหตุนะครับ ท่านพระลักขณเถระจึงได้ถามถึงเหตุแห่งการแย้มกับท่านพระมหาโมคคัลลานเถระ ท่านพระมหาโมคคัลลานเถระจึงได้บอกให้ท่านพระลักขณเถระได้ทราบว่า ขณะนี้ไม่ใช่เวลาที่จะถามปัญหาข้อนี้ ขอให้ท่านได้ถามผมในขณะอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเถิด นี่ก็คือคำกล่าวของท่านพระมหาโมคคัลลานเถระนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ทั้งสองท่านก็ได้เข้าไปบิณฑบาตที่พระนครราชคฤห์ เมื่อเสร็จจากบิณฑบาตแล้วนะครับ ภายหลังฉันภัตตาหารนะครับ ทั้งสองท่านก็ได้เข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระวิหารเวรุวัน แล้วท่านพระลักขณเถระในขณะที่อยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็ได้ถามท่านพระมหาโมคคัลลานเถระ ถึงเหตุแห่งการแย้ม โดยที่ท่านพระมหาโมคคัลลานเถระ ได้กล่าวตอบท่านพระลักขณเถระว่า ในขณะที่ผมลงจากเขาคิชกูฏนั้น ในระหว่างทางผมได้เห็นเปรตตนหนึ่ง คือได้เห็นอหิเปรต ซึ่งเป็นเปรต มีศีรษะเหมือนกับมนุษย์เลย แต่รูปร่างที่เหลือนั้นเหมือนงูทุกอย่างทุกประการ โดยเปรตตนนี้มีรูปร่างประมาณ 25 โยชน์ รูปร่างใหญ่มากนะครับ เพราะ 1 โยชน์เท่ากับ 16 กิโลเมตร ก็ลองคูณดูนะครับ ซึ่งไฟแผดเผาตั้งแต่ด้านบน ลามมาจนถึงส่วนหาง บางทีไฟ ลุกลามตั้งแต่ส่วนหาง ลามไปจนถึงส่วนบนสุด บางทีไฟก็ตั้งขึ้นจากส่วนกลาง ลุกลามไปหาส่วนบน ลุกลามไปหาส่วนล่าง บางทีไฟก็ตั้งขึ้นจากข้างทั้งสอง ค่อยๆลามมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงส่วนกลาง เปรตตนนี้ ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนความทรมานแสนสาหัสเป็นอย่างยิ่ง ผมได้เห็นเปรตตนนี้แล้ว จึงได้กระทำการแย้มให้ปรากฏ นี่ก็คือคำกล่าวของท่านพระมหาโมคคัลลานเถระนะครับ สำหรับท่านพระมหาโมคคัลลานเถระนะครับ หลังจากที่ท่านได้เห็นเปรตแล้ว ท่านได้กระทำการแย้มให้ปรากฏ มีเหตุผล2ประการนะครับ ประการแรกก็คือเพราะท่านได้ระลึกถึงสมบัติคือความถึงพร้อมของตน เพราะเหตุว่าท่านไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตอีกแล้ว เนื่องจากว่าท่านได้บรรลุถึงความเป็นพระอรหันต์แล้ว ห่างไกลแสนไกลจากกิเลสโดยประการทั้งปวงแล้ว จะไม่มีการเกิดอีกเลย ไม่ว่าจะเป็นภพภูมิใดก็ตาม นี่คือประการแรกนะครับ และประการที่สองนะครับก็คือ เพราะท่านได้ระลึกถึงพระพุทธญาณคือพระปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ตรัสรู้ทุกสิ่งทุกอย่างตรงตามความเป็นจริง รวมถึงสิ่งที่ไม่ควรคิดคือวิบากซึ่งเป็นผลของกรรมด้วย พระองค์ทรงตรัสรู้ทรงแทงตลอด โดยละเอียดโดยประการทั้งปวง และเปรตตนนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนในเรื่องของการได้รับผลของอกุศลกรรม นี้คือเหตุผลประการที่2นะครับ ก็คือเพราะท่านได้ระลึกถึงพระพุทธญาณคือพระปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อท่านพระมหาโมคคัลลานเถระได้กล่าวตอบคำถามของท่านพระลักขณเถระอย่างนี้แล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงมีรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายได้เข้ามาเฝ้าพระองค์ เมื่อภิกษุทั้งหลายได้เข้ามาเฝ้าพระองค์แล้วนะครับ พระองค์ก็ได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย แม้เราก็เคยเห็นเปรตตนนี้มาแล้ว แต่เรายังไม่บอก เรายังไม่เปิดเผย เรายังไม่แสดง เพราะถ้าเรากล่าวไปแล้ว บอกไปแล้ว แสดงไปแล้ว คนเขาจะไม่เชื่อ ซึ่งการไม่เชื่อนั้นก็จะเป็นไปเพื่อสิ่งที่ไม่ใช่ประโยชน์ แต่บัดนี้พระมหาโมคคัลลานเถระ สาวกของเราได้เป็นพยานให้กับเราแล้ว นี่ก็คือพระพุทธดำรัสโดยประมวลนะครับ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลาย ต่อจากนั้นนะครับ ภิกษุทั้งหลายจึงได้กราบทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงอดีตอกุศลกรรมที่เปรตตนนี้ได้เคยกระทำแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงแสดงถึงอดีตอกุศลกรรมของเปรตตนนี้เกื้อกูลแก่ภิกษุทั้งหลาย ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งอดีตนั้นมีดังนี้นะครับ ในอดีตกาลนานมาแล้วนะครับ ในช่วงเวลาที่ว่างจากการอุบัติขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่างจากพระพุทธศาสนา ว่างจากพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งนั้นนะครับ ประชาชนชาวเมืองพาราณสี ได้ช่วยกันสร้างบรรณศาลา ซึ่งก็คือ กระท่อมที่มุงด้วยใบไม้ อยู่ที่ใกล้ฝั่งแม่น้ำสำหรับเพื่อเป็นที่พักอาศัย เพื่อเป็นที่อยู่ของพระปัจเจกพุทธเจ้า เพราะเหตุว่าในช่วงเวลาที่ว่างจากพระพุทธศาสนา ไม่มีการอุบัติขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ก็เป็นช่วงเวลาที่จะมีการอุบัติขึ้น ของพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็คือผู้ที่ได้สะสมอบรมบารมีมาแล้ว นานถึง2 อสงไขยแสนกัป เพื่อที่จะได้ตรัสรู้ถึงความเป็นพุทธประเภทหนึ่ง นั่นก็คือถึงความเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ที่ตรัสรู้เฉพาะตน แต่บารมีไม่ถึงความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงไม่ได้มีการประกาศพระพุทธศาสนา ไม่ได้มีการประกาศพระธรรมคำสอนเหมือนกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อประชาชนชาวเมืองพาราณสี ได้ช่วยกันสร้างบรรณศาลาเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้มีพระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ได้มาพักอาศัยอยู่ที่บรรณศาลาหลังนี้ ได้เที่ยวไปบิณฑบาตอยู่ที่พระนครพาราณสี ประชาชนชาวเมืองพาราณสี ปลาบปลื้มปีติเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้มีโอกาสเจริญกุศลกับพระปัจเจกพุทธเจ้า เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับ ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะครับ ประชาชนชาวเมืองพาราณสี ต่างก็พากันมาที่บรรณศาลาหลังนี้ เพื่อกราบสักการะบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้า บูชาด้วยดอกไม้ของหอมเป็นต้น ทั้งเช้าทั้งเย็นไม่เคยขาดเลยนะครับ สำหรับการเดินทางมาของประชาชนชาวเมืองพาราณสี เพื่อที่จะมายังบรรณศาลาหลังนี้นั้น จะต้องผ่านที่นาของบุรุษคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็เป็นชาวนา ชาวเมืองพาราณสีนี่แหละ ก็ลองนึกภาพดูนะครับ ประชาชนชาวเมืองพาราณสีเป็นจำนวนมากเลย หลั่งไหลมายังบรรณศาลาหลังนี้ แล้วก็ผ่านที่นาของเขา เหยียบย่ำที่นาของเขา ทั้งเช้าทั้งเย็นเลย แม้ว่าบุรุษชาวนาคนนี้จะร้องห้ามอย่างไรก็ตาม ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ ประชาชนชาวเมืองพาราณสี ก็เดินเหยียบย่ำที่นาของเขา ทั้งเช้าทั้งเย็น เป็นเหตุให้ชาวนาคนดังกล่าวนี้ ไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งเลย ถูกความโกรธครอบงำ เมื่อถูกความโกรธครอบงำแล้วนะครับ จะทำสิ่งที่ดีจะพูดดีจะคิดดีนั้นเป็นไปไม่ได้เลย มีแต่จะทำในสิ่งที่ผิดทำในสิ่งที่เป็นโทษ ตามกำลังของความโกรธ บุรุษชาวนาคนนี้คิดอย่างไรครับ เขามีความคิดว่า ถ้าหากว่าบรรณศาลาหลังนี้ไม่พึงมีอยู่ในที่นี้ ประชาชนชาวเมืองพาราณสีก็คงจะไม่มาเหยียบย่ำที่นาของเราเป็นแน่ นี่คือความคิดของเขานะครับ ซึ่งก็เป็นความคิดที่ไม่ดีอย่างแน่นอนเลย แล้วต่อจากนั้นเขาจะทำอะไร ในขณะที่พระปัจเจกพุทธเจ้า เข้าไปบิณฑบาตในเมืองพาราณสี บุรุษชาวนาคนนี้ก็เข้าไปที่บรรณศาลา ในขั้นต้นก็ทุบภาชนะเครื่องใช้ต่างๆ ต่อจากนั้นเขาก็ได้เผาบรรณศาลาหลังนี้ สำหรับพระปัจเจกพุทธเจ้าเมื่อเสด็จกลับจากบิณฑบาตแล้ว ได้พบว่าบรรณศาลาถูกไฟไหม้แล้ว ท่านก็ไม่มีความเดือดร้อนอะไรอะไรเลย เพราะเป็นผู้ที่หมดจดจากกิเลสแล้ว ท่านก็ไปอยู่ณที่อื่น กล่าวถึง ประชาชนชาวเมืองพาราณสีนะครับ เมื่อเดินทางมายังบรรณศาลาหลังนี้ เพื่อกราบสักการะบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็ได้พบว่าขณะนี้ บรรณศาลาได้ถูกเผาเสียแล้ว ประชาชนชาวเมืองพาราณสีต่างก็ระลึกถึงพระปัจเจกพุทธเจ้า ระลึกถึงว่าขณะนี้พระปัจเจกพุทธเจ้าของพวกเราไปอยู่ณที่ไหนแล้วเนาะ นี้คือคำคร่ำครวญของประชาชนชาวเมืองพาราณสีนะครับ ซึ่งในกลุ่มของประชาชนชาวเมืองพาราณสี ที่มาในวันนี้นั้น ก็มีบุรุษชาวนาคนดังกล่าวนี้อยู่ด้วย เขาจึงได้กล่าวขึ้นว่า ข้าพเจ้านี้แหละเป็นผู้ที่เผาบรรณศาลาหลังนี้ นี่คือคำกล่าวของบุรุษชาวนาคนดังกล่าวนี้นะครับ แล้วต่อไปอะไรเกิดขึ้นครับ ประชาชนชาวเมืองพาราณสี ไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งเลยกับพฤติกรรมของบุรุษชาวนาคนนี้ ต่างก็กล่าวว่า จงช่วยกันจับเขาไว้ แล้วเมื่อจับเขาได้แล้วนะครับ ต่างก็รุมทำร้าย ทุบตีบุรุษชาวนาคนนี้ จนกระทั่งบุรุษชาวนาคนนี้ สิ้นชีวิตในที่นั้นเลยนะครับ ซึ่งการกระทำของประชาชนชาวเมืองพาราณสี ก็เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะไม่ควรอย่างยิ่งเลย เพราะนั่นคือการเบียดเบียนชีวิตของผู้อื่น แต่ก็เกิดขึ้นแล้วเป็นไปแล้ว นี่แหละครับคือในขณะที่ยังมีกิเลสอยู่นั้น ความเป็นปุถุชน สามารถทำสิ่งที่ไม่ดีได้ทุกอย่างเลย ก็เป็นเครื่องเตือนใจที่ดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ เมื่อบุรุษชาวนาคนนี้ได้สิ้นชีวิตไปแล้วนะครับ เขาก็ไปเกิดในอเวจีมหานรก หมกไหม้อยู่ในอเวจีมหานรก เป็นระยะเวลาที่ยาวนาน นานเพียงใดครับ นานแสนนาน นานเท่ากับ เมื่อแผ่นดิน มีความสูงขึ้น1โยชน์ คือสูงขึ้น16กิโลเมตร ลองคิดดูนะครับว่าจะนานเพียงใด เขาหมกไหม้อยู่ในอเวจีมหานรกนานแสนนาน พอพ้นจากการเกิดในอเวจีมหานรกแล้ว อกุศลกรรมยังให้ผลไม่หมดนะครับ ก็เป็นเหตุทำให้เขาได้ไปเกิดเป็นสัตว์ในอบายภูมิอีก นั่นก็คือได้ไปเกิดเป็นเปรต คือเป็นอหิเปรต เป็นเปรตที่มีรูปร่างเหมือนงู ซึ่งเป็นเปรตที่ท่านพระมหาโมคคัลลานเถระ ได้เห็นในระหว่างที่ลงจากเขาคิชกูฏนั่นเอง เปรตตนนี้ก็ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนความทรมานแสนสาหัสต่อไปอีก ตามควรแก่อกุศลกรรมที่ตนเองได้เคยกระทำไว้แล้ว นี่ก็คือเหตุการณ์โดยประมวลนะครับ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงถึงอดีตอกุศลกรรมที่เปรตตนนี้ได้เคยกระทำแล้วในครั้งก่อน ต่อจากนั้นนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลาย ถึงความเป็นจริงของบาปกรรมหรืออกุศลกรรม ว่าเป็นสภาพที่มีกาลเวลาในการให้ผล ไม่ใช่ว่าจะให้ผลทันทีทันใดในขณะที่กำลังกระทำอยู่ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ เปรียบเหมือนกับน้ำนม ซึ่งเมื่อรีดออกมา น้ำนมก็ยังไม่แปรไป ยังไม่ละความเป็นปกติของตนไป ต่อเมื่อใดก็ตามที่ใส่อย่างอื่นลงไปในน้ำนม เช่นใส่ของที่มีรสเปรี้ยวลงไป เมื่อนั้นแหละ น้ำนมนั้นก็แปรเป็นอย่างอื่นไป ฉันใด อกุศลกรรมก็เป็นเช่นนั้น ในขณะที่บุคคลกำลังกระทำอกุศลกรรมอยู่นั้น อกุศลกรรมนั้นยังไม่ให้ผลในทันทีทันใดในขณะนั้น ต่อเมื่อใดก็ตามที่อกุศลกรรมหรือบาปกรรมนั้นได้กระทำสำเร็จแล้ว เหตุปัจจัยพร้อม ถึงคราวให้ผล เมื่อนั้นแหละ บุคคลผู้กระทำอกุศลกรรมหรือกระทำบาปกรรม ก็ย่อมจะเป็นผู้ที่ประกอบไปด้วยทุกข์ คือเป็นผู้ที่ประสบกับความทุกข์โดยส่วนเดียวเท่านั้น นี่ก็คือข้อความโดยประมวลนะครับ ที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลอย่างยิ่ง ให้ข้อคิดเตือนใจที่ดีเป็นอย่างยิ่ง ในเวลาจบพระธรรมเทศนาในครั้งนี้นะครับ เป็นเหตุทำให้มีผู้ที่ได้รู้แจ้งธรรมะถึงความเป็นพระอริยบุคคล มีขั้นพระโสดาบันเป็นต้นเป็นจำนวนมาก พระธรรมก็เป็นประโยชน์เกื้อกูลอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีโอกาสได้ฟังได้ศึกษาจริงๆเลยนะครับ ท่านผู้ฟังผู้ศึกษาเมื่อได้ฟังเรื่องอหิเปรต ซึ่งเป็นเรื่องเปรตที่มีรูปร่างเหมือนกับงูเช่นนี้แล้ว ได้ข้อคิดเตือนใจอะไร บาปกรรมหรือกรรมชั่วไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง เพราะเหตุว่าบาปกรรมหรือกรรมชั่วที่ได้กระทำไปแล้วนั้น เมื่อถึงคราวให้ผล ย่อมให้ผลเป็นผลที่เป็นทุกข์ทารุณเผ็ดร้อนทรมานโดยส่วนเดียวเท่านั้น บาปกรรมหรือกรรมชั่วที่ได้กระทำสำเร็จไปแล้วนั้น ย่อมเป็นเหตุทำให้บุคคลผู้กระทำไปเกิดในอบายภูมิได้ และสำหรับการเกิดในอบายภูมิบางภูมิ อย่างเช่นเกิดเป็นสัตว์นรก และเกิดเป็นเปรต มีอายุที่ยืนยาวเป็นอย่างยิ่ง นั่นหมายความว่าเป็นการมีอายุที่ยืนยาวเพื่อได้รับผลของบาปกรรมหรือผลของกรรมชั่วที่ตัวเองได้เคยก่อไว้แล้วเท่านั้น ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนความทรมานแสนสาหัส จะโทษใครก็ไม่ได้ เมื่อได้ฟังอย่างนี้แล้วจึงเป็นเครื่องเตือนใจที่ดีว่า บาปกรรมหรือกรรมชั่วไม่ทำเสียเลยดีกว่า เพราะสิ่งที่ควรทำก็คือความดีเท่านั้นครับ นี่ก็คือการเล่าประมวลสรุปเรื่องอหิเปรต ซึ่งเป็นเรื่องเปรตที่มีรูปร่างเหมือนกับงู พร้อมกับสารธรรมจากเรื่องดังกล่าวนี้ครับ